สำหรับชุดเครื่องมือนี้นะคะ ก็คือเป็นชุดเครื่องมือที่มีชื่อว่าการพัฒนาชุดการทดลอง เพื่อศึกษาสมดุลวัฏภาคระหว่างของแข็งกับของเหลว พร้อมสื่อการเรียนรู้อัจฉริยะแสดงผลผ่านระบบ IoT ร่วมกับเว็บเบราว์เซอร์บนแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับ Smart Lab ค่ะ ที่มาและความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ ก็คือเดิมทีเนี่ยเราจะเรียนเรื่องสมดุลวัฏภาคระหว่างของแข็งกับของเหลว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาปฏิบัติการเคมีเชิงฟิสิกส์อยู่แล้ว แต่ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราจะทำการทดลองสารโดยการที่ใส่สารในปริมาณสัดส่วนโมลที่แตกต่างกัน หรือปริมาณสารที่แตกต่างกัน ซึ่งสารเราจะใช้สารด้วยกัน 2 ชนิด ก็คือสารไบฟีนิลแล้วก็สารเนฟทาลีน จากนั้นเนี่ยจะทำการบันทึกค่าด้วยเทอร์โมมิเตอร์ ซึ่งทำการวัดอุณหภูมิอยู่ และจดการบันทึกค่าอุณหภูมิเนี่ยทุกๆ 30 วินาที จึงทำให้การทดลองเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะเราจะต้องทำการทดลองด้วยกันถึง 5 หลอด ทีนี้เนี่ยเราก็เลยสร้างนวัตกรรมชิ้นนี้มา โดยสามารถทำการทดลองพร้อมกันเลยได้ทั้ง 5 หลอด
เครื่องมือตัวนี้จะเป็นชุดการศึกษาเพื่อใช้ในการศึกษาการเปลี่ยนแปลงเรื่องของวัฏภาคของสารหรือ phase diagram นะคะเป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงจากของเหลวมาเป็นของแข็งโดยใช้ของแข็ง2ชนิดที่มาผสมกัน ซึ่งจะกลายเป็นสารละลาย ดังนั้นเมื่อเป็นสารละลาย ถ้าสัดส่วนของความเข้มข้นหรือสัดส่วนโมลของสารทั้ง2ชนิดแตกต่างกัน ก็จะส่งผลต่อจุดหลอมเหลวหรือจุดเยือกแข็งของสารทั้ง2ชนิด ดังนั้นสิ่งที่ต้องการก็คือสัดส่วนที่แตกต่างกัน แล้วเราก็จะมาวัดอุณหภูมิของการเปลี่ยนสถานะ ซึ่งสัดส่วนที่แตกต่างกันก็จะให้เส้นกราฟและช่วงอุณหภูมิที่แตกต่างกัน จึงเป็นที่มาว่าทำไมต้องมีในส่วนของ thermosensor ที่ใช้วัดอุณหภูมิเนี่ยจำนวน 5 หลอด เพื่อที่จะได้ทำการวัดในเวลาเดียวกัน เพื่อลดเรื่องของปัจจัยรบกวนอื่น ๆ และจะได้มาซึ่งกราฟของ ในส่วนของ phase diagram นะคะซึ่ง phase diagram เนี่ยนิสิตจะได้มาซึ่งจุดของ eutectic ก็คือเป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุด และได้มาซึ่งสัดส่วนที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากของเหลวมาเป็นของแข็งพร้อมกันของของแข็งทั้ง2ชนิดนะคะ
สำหรับในส่วนของหลักการทำงานนะครับ โดยในเครื่องสมดุลวัฏภาคของเรานะครับ ในแต่ละหลอดการทดลองเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการบรรจุสารที่มีสัดส่วนที่แตกต่างกันนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเติมน้ำเข้าไปในอ่างนะครับ เพื่อให้น้ำในอ่างเนี่ยนำความร้อน ไปสู่หลอดทดลองในแต่ละหลอดนะครับ เมื่อได้ความร้อนคงที่นะครับ สารที่อยู่ในแต่ละหลอดเนี่ยก็จะเกิดการหลอมเหลวเกิดขึ้นนะครับ สังเกตว่าในแต่ละหลอดเนี่ยนะครับเราจะมีการใส่เซ็นเซอร์นะครับเมื่อสารเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเกิดขึ้นนะครับก็จะทำการรับข้อมูลนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลไปยังกล่องควบคุม หรือที่เรียกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยไมโครคอนโทรลเลอร์ที่อยู่ภายในเครื่องสมดุลวัฏภาคเนี่ยนะครับก็จะทำการส่งข้อมูลนะครับมายังคลาวด์ซึ่งคลาวด์ที่เราใช้นะครับคือเป็น Firebase นะครับชนิดแบบ Real Time Database นะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลที่เป็น Real Time Database เนี่ยเราสามารถที่จะนำไปทำอะไรก็ได้นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับเราก็จะมีการนำข้อมูลของเราเนี่ยนะครับมาแสดงผลหน้าเว็บแอปพลิเคชันนะครับโดยทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Phase Diagram นั่นเองสำหรับข้อดีของชุดศึกษาสมดุลภาคระหว่างของแข็งของเหลวนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือทำการทดลองสะดวกเพียงแค่ plug and play แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้นั่นเองครับข้อที่2นะครับก็คือลดขั้นตอนในการทำการทดลองที่ยุ่งยากและซับซ้อน ข้อที่3นะครับเนื่องจากลดขั้นตอนในการทำการทดลองที่ยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยมันหมายถึงการที่เราจะได้ข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งชุดเครื่องมือนี้นะครับใช้ความแม่นยำถึง 95% นั่นเองครับ และในข้อที่4นะครับก็คือข้อมูลที่ได้เนี่ยเราสามารถได้ข้อมูลแบบเรียลไทม์นะครับซึ่งสามารถดูได้จากกราฟการเปลี่ยนแปลงในโปรแกรม Microsoft Excel ครับ
จากการทดสอบนะคะจากผลงานตัวนี้ที่นิสิตได้ออกแบบและได้ผ่านการทำการทดลองทั้งในส่วนของประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการใช้กับการเรียนการสอนจริงๆเนี่ยนะคะในส่วนของประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยอยู่ที่ 95% ทดสอบช่วงของอุณหภูมิทั้งในกรณีของสารที่เป็นสารบริสุทธิ์ซึ่งมีความแม่นยำอยู่ที่ 95% และในส่วนของเศษส่วนโมลเนี่ยเมื่อทำการทดสอบแล้วเนี่ยให้กราฟที่มีความสมบูรณ์และสามารถที่จะนำไปอธิบายต่อซึ่งจะเกิดผลดีกับผู้เรียนที่สามารถทำการทดลองและเห็นผลการทดลองอันเนื่องมาจากสัดส่วนโมลที่แตกต่างกันที่จะส่งผลต่อจุดเยือกแข็งของสารในแต่ละหลอดเนี่ยได้อย่างชัดเจนค่ะองค์ความรู้ส่วนนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในส่วนของอุตสาหกรรมทางด้านเภสัชหรือแม้แต่ในเรื่องของอุตสาหกรรมโลหะหรือในเรื่องของสัดส่วนของโลหะผสมต่างๆนะคะที่ใช้ในอุตสาหกรรมค่ะ
รางวัลที่ภาคภูมิใจนะคะ ที่นวัตกรรมเครื่องนี้เนี่ยสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับทางคณะศึกษาศาสตร์แล้วก็ทางของสาขาวิชาเอกเคมีก็คือ รางวัลระดับเหรียญเงิน โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ในงานมหกรรมวิจัยแห่งชาติ Research Expo 2021 และรางวัลข้อเสนอโครงการระดับดีเด่น ในมหกรรมวิจัยแห่งชาติ Thailand Research Expo 2021 รางวัลที่ 3 รางวัลในระดับนานาชาติ Seoul International Innovation Fair 2021 ณ ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นนวัตกรรมชิ้นนี้ไม่ได้เลย ถ้าหากขาดโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน รวมไปถึงอาจารย์ที่ปรึกษาในการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับนวัตกรรมชิ้นนี้ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิราพรช่อมณี และพี่เอกสุปกรณ์กตาธิการกุลที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน แล้วก็ให้คำปรึกษาตลอดจนทำให้นวัตกรรมชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยทักษิณที่ให้ทั้งการ support ทั้งในด้านของทุนทรัพย์ หรือว่าการจัดส่งในการส่งเข้าประกวดนวัตกรรมทำให้ผลงานนวัตกรรมชิ้นนี้นั้นได้รับรางวัลทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติค่ะ